ไอ้เรื่องของผมอีกคันนึง
เออ อันนี้
ไอ้แต่เรื่องนั้นไม่ไม่ยาวนะสั้นๆไม่ยาวไม่ยาว
ไม่ยาวไม่ยาวเอาสั้นๆนี่แหละ
คือปกติผมจะเป็นคนชอบนั่งสมาธิทีเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะชอบนั่งสมาธิช่วงช่วงเช้าๆหรือไม่ก็ถ้าเป็นอยู่บ้านนะก็บ่ายๆบ่ายๆเย็นๆจะไม่ดึกจะไม่ค่อยนั่งสมาธิก็คือแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่วันนั้นอะผมไม่ได้นั่งสมาธิเลยทั้งวัน
เกิด อ่า เอาบ่ายนั่งสมาธิแหละ เออ อ่า
แล้วแบบมันมันรู้สึกแบบไอ้สิ่งที่เราทำทุกวันอะเราก็ควรจะทำใช่ไหมเพราะเวลาเรานั่งเราจะรู้สึกว่าแบบเออมันได้ปรับจูนสมองมันรู้สึกสงบดีแล้วมันคิดอะไรใหม่ๆได้ต่อไงเฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้นั่งเลยหรอกงั้นก่อนนอนซะหน่อยเผื่อสมองมัน
อ่า
bright ไงจะได้นอนหลับ
เอาก่อนนอนเลยโอ
เออ จะสมอง้มันจะได้ bright จะได้นอนหลับฝันดีอะไรเงี้ย
อ่า
ชิลๆเออจะได้พรุ่งนี้ตื่นมาสดใส
<laughs> อ่า
ก็เลยจัดไปเลยวันนั้นอยู่บ้านคนเดียวด้วยไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีสักคนเลยอ่ะ
เออคือทุกคนไปหมดอะนะเออก็อยู่บ้านคนเดียวนะตอนนั้นนั่งสมาธินั่งสมาธิคนเดียวอยู่บนที่นอนเงียบๆเลยคนเดียวเงียบปึ๊บพยายามนั่งนั่งนั่งเหมือนปกติทุกวันแหละแต่ด้วยความที่ไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะพอเป็นกลางคืนแล้วจิตใจเราแม่งจะอ่อนกว่าปกติเว้ย
เออ เออ วอกแวกเหรอ
เออมันจะมันจะแบบออกแบบตึ๊ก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 แล้วพอเรานั่งสมาธิอ่ะสังเกตไหมว่าแบบส่วนใหญ่นะถ้าเรานั่งสมาธินะจากที่เสียงที่เราไม่ได้ยินเราเริ่มได้ยินมัน
จ้า
เหมือนเสียงแบบนกร้องอยู่ไกลๆเรา
เสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็มันมีได้ไงวะปกติไม่เคยได้ยินเออ
เออเราไม่ ใช่ตอนแรกเออไม่ได้ยินแต่พอนั่งสมาธิพอมันเริ่มนิ่งปุ๊บมันจะเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนเรานั่งเงียบๆเออไม่ต้องสมาธินั่งเงียบๆเราก็จะเริ่มได้ยินแล้วเสียงแอร์ดังแก๊กเสียงอันนั้นดังกึ๊กอะไรเนี้ยนิดๆหน่อยๆมันจะมาถ้ามันเงียบเกินนะ
เออมันจะ นิดหน่อยอ่ะเออ อ่า เออใช่ใช่ เออ
อ่าทีนี้มันก็มันก็อย่างนั้นมันก็ปุ๊บมันก็ปกติเราก็เออมันก็ปกตินี่หว่าไม่มีอะไร
เออ
ทีนี้แม่งเริ่มแปลกเว้ยนั่งไปนั่งมาเริ่มเริ่มเหมือนเสียงคนเดินแล้ว
อืม <laughs> อ่ะ
คือกูอยู่บ้านคนเดียวไงนึกว่าไหมเฮ้ย เคยฟังแล้วศาสนาเขาบอกว่าบางทีมันเป็นการมโนเราขึ้นไปเองด้วยความที่จิตมันอาจจะกลัวหรือเปล่า
จิตกลัวมโน
เออมันมันมันเออมันมันกลัวขึ้นไปเองแล้วมันคิดไปเองอาจจะเป็นเสียงลมพัดอะไรแล้วเราคิดว่าเป็นเสียงคนเดินหรือเปล่า
ดูหนังผีเยอะ อ๋อมันอ่าเราโฟกัสผิดจุด
เออ ใช่ก็เลยแบบก็ไม่น่าใช่อ่ะปล่อยวางหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเหมือนเดิม
อ่า ปล่อยวาง โอ้โถเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เออยังยุบหนอพองหนออยู่เหมือนเดิม
อ่า
ก็นั่งไปนั่งไปได้อีกสักพักหนึ่งปุ๊บไอเสียงเดินนั้นแม่งก็ยังไม่หยุดแล้วแม่งเหมือนจะเข้ามาใกล้เรื่อยๆด้วยสมมติเรานั่งอยู่บนเตียงใช่ป่ะเรานั่งอย่างเงี้ยอยู่บนเตียงนะ
เอออ่ะ
ขัดสมาธิปุ๊บ
อ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่านั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงเงี้ย
ปั๊บ
ปุ๊บแล้วแม่งเดินอยู่แบบรอบๆอ่ะรอบๆไปมานั่นนี่คือเตียงไงแล้วไอ้ตรงขอบขอบเตียงข้างล่างมันก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
เออ
มันมีอะไรปลิวไปปลิวมาเหรอวะ
<laughs> มันเออมันมีเหรอปิวไปปิวมามันไม่น่า
เออ ก็คิดในใจแล้วแล้วก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเออน่าควรจะออกจากสมาธิดีไหม
อ๋อ
เออเพราะควรจะออกสมาจากสมาธิดีไหมวะเพราะว่าเออไหนๆก็อย่างนี้แล้วเออออกจากสมาธิเพราะตอนนี้จิตมันเริ่มฟุ้งซ่านแล้วไง
เออเออ
แต่ด้วยความที่เชื่ออย่างมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือแบบว่าถ้าเราจะนั่งสมาธิเราจะเป็นคนที่ตั้งว่านั่งสิบนาทีก็คือจะต้องนั่งให้ถึงสิบนาทีถ้ายังไม่ครบอาจจะไม่ออกเพราะเขาบอกว่าถ้าเราออกตั้งแต่แบบสมมติจะไม่ถึงสมมติเราตั้งไว้สิบห้าใช่ไหมแล้วเราออกตั้งแต่สิบอะ
เออ
รอบหลังๆมันจะทำให้จิตใจเราอะมันไม่สามารถนั่งสมาธิถึงตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเราควรจะแบบยึดไปเลยว่าสมมติจะนั่งสิบห้าใช่ไหมต้องสิบห้าถึงจะต้องออกถ้าไม่สิบห้าห้ามออกอันนี้คือคือที่ควรจะทำไว้เราก็ตอนนั้นก็เฮ้ยแม่งยังไม่สิบห้าเลยนี่หว่า
เออ เออ เออ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ถ้าสิบห้านาฬิกาปลุกมันจะดัง
อ๋อมันจะตืดตืดตืดขึ้นมาอ่า
เออมันจะมันจะดังก็มันก็นาฬิกาปลุกก็ยังไม่ดังพยายามแง้มหูละแง้มหูฟังดังซะหน่อยเถอะ เออ
มันมันมันเบาปะวะเสียงนาฬิกาเออ
เออดังหน่อยเถอะมันไม่ไม่ดังเลยอ่ะทีนี้ทีนี้ปุ๊บอ่ะไม่เป็นไรช่างมันไม่มีอะไรทีนี้เขาก็ก็ฟังเออเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้านั่งสมาธิส่วนใหญ่เขาจะให้นึกถึง
เออ
พระพุทธรูปพระพุทธรูปที่เป็นสายองค์ใสๆ
อ่าใช่ อ่า
โอเค ตัดเรื่องนั้นทิ้งไปยังไงเราก็กำลังทำความดีอยู่คงไม่มีอะไรหรอกวะ
เออ
นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใสๆปุ๊บหลับตานึกถึงองค์พระพุทธรูปองค์พระพุทธรูปขึ้นมาไว้เป็นรูปปั้นเลยใสๆนะนึกเห็นภาพปุ๊บ
พระพุทธรูป เออเออเออนึกแล้วนึกแล้ว
เออเริ่มนึกนึกถึงภาพแล้วปึ๊บท่านก็จะแบบค่อยๆหมุนไงนะหมุนในในจินตนาเออมันมันเป็นจินตนาการที่เรามองเห็นไง
แสงสว่างมาแล้ว จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเป็นเออมันก็จะแบบเออองค์พระพุทธรูปองค์ใสๆและด้วยความที่แม่งตอนนั้นอ่ะ
จะเป็นแนวนี้อ่าอ่าของคุณก็เป็นเป็นแนวนี้
ไม่ได้ยินแล้วนะเสียงเดินเสียงอะไรคือเออคือทุกอย่างแม่งจังหวะแม่งสงบได้ที่อ่ะ
อ่ามึงเงียบแล้ว อ่า
แม่งอย่างนี้เลยอ่ะคือเรานั่งเรานั่งอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
เออนั่งสมาธิ
เออนั่งอยู่อย่างเงี้ยรู้เลยว่าตัวขยับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
แม่งเหมือนแบบมีใครมาเขย่าอ่ะเขย่าแบบเขย่าให้แบบหนักจนแบบต้องลืมตาถ้าไม่ลืมไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมก็ลืมเปี้ยงขึ้นมาเลยเหรอ
เออลืมเปี้ยแล้วก็ตายแบบตุ๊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 บเหงื่อท่วมเชี่ยเออมองมองไปรอบๆไม่มีใครเลยอยู่ในห้องคนเดียวแล้วแบบแม่งตัวกูสั่นขนาดนั้นได้ไงวะ
โอ้โห เฮ้ยเชี่ยน่ากลัวสัตว์อ่ะ เออ เออ
มันเกิดจากอะไรแบบไม่รู้เลยอ่ะตอนนั้นไม่รู้ไม่รู้
แล้วแล้วมันรู้สึกไปไอไอตอนเขย่าเข้าใจแต่มันรู้สึกไหมว่ามีคนแบบจับหรือมีคนอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราจับเงี้ยไม่เหมือนมีไหมหรือว่าสั่นของมันเฉย
เออ มันไม่ได้รู้สึกถึงการจับว่ะแต่มันรู้สึกมันเขย่ามาจากด้านในเลย
ๆโห
เออมันแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้รู้สึกแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนโดนคนจับอย่างเงี้ยไม่เออเออ
เขย่าจะ เออมันมันไม่รู้สึกอะแล้ว
เออมันมันมันไม่ได้รู้สึกว่ามีใครมาจับเราก็เลยคิดว่าคิดไปคิดไปเองนะ
อ๋อเหรอ เออ
ด้วยอันนี้คือใช้ความคิดตัวเองว่า
อ่ะ
มันน่าจะเป็นว่าความจิตใจของเรา มันจะอ่อนแอในช่วงตอนกลางคืนเว้ยทุกคนนะส่วนใหญ่นะลองคิดดูดิคนเราจะคิดมากตอนกลางคืน
อ๋อ อ๋อ
และไอ้เรื่องที่คิดมากกลางคืนถ้ามาคิดตอนเช้ามันจะเป็นเรื่องธรรมดาเลย
อ๋อ
มันจะเออชิวก็ไม่มีอะไรจิตใจเรามันจะแข็ง
ช่างมัน
มันน่าจะเป็นช่วงที่จิตใจเราอ่อนแอแล้วเราดันไปนั่งสมาธิไง
อ๋อกลางคืนเนี่ยเหรอ
เออ ใช่มันก็เลยอาจจะมีส่งผลกระทบต่อสมองหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกแย่จนร่างกายมันรับไม่ได้แล้วก็สั่นหรือเปล่า
เมื่อเมื่อคืนก่อนเลยกูเจอเรื่องหลอนอยู่
อะไร
ที่บ้านเลย
ที่เนี่ยเหรอ
<laughs> ที่บ้าน
ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเหรอ
เออนี่ที่บ้านเนี่ยมีอยู่กูอะอยู่บ้านหลังเนี้ยมาประมาณตั้งแต่มสามอะ
มสามก็คือประมาณอายุสิบห้า
ก็คืออยู่มาเป็นสิบปีแล้วไม่เคยรู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเลย
คืออาจจะมีบ้างที่ว่าชั้นสามอะมันจะเป็นประตูบันไดประตูตรงบันไดไม้อะ
อ่า อ่า
มันก็จะแอด แอดมันมีวันหนึ่งเว้ยเราก็นั่งนั่งอยู่นี่แหละ
เออ
อยู่ๆประตูอะ มันปิดแอดสมมติสมมติอย่างเงี้ยความสนิทของมันนะแอ
อ่า เออ
ด
อ่า
แล้วก็ค้างอย่างเงี้ย
เออ
ตอนแรกคิดว่ามีลม
เออ
เออไปดูไอ้เหี้ยลมก็ไม่มีนี่หว่า
มันไม่มีเนี่ยเออ
แต่ประตูมันค้างเงี้ยสักพักแม่งเอ ดเปิดอีกอะ
เออ
โหเดิน เดินไปยืนแบบจ้องเลย
ยืนดูเนี่ย
ยืนดูอย่างนี้เลย
ยืนดูประตูเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
กูมองเอ
หนีบเข้าไป
เออกูนี่ขนลุกเลย้
โอ ย
เช็ดเข้แต่คือ
ตาตาเลยอ่ะ
เออก็กูไปยืนจ้องเงี้ย
กูไม่ถ่ายคลิปไปวะ
นาทีนั้นอะ
โทรศัพท์อ่ะ
นาทีนั้นอะอะเป็นมึงมึงมึงเออ
เออ ถ่ายก็ละเอออ่ะ
แต่ไม่เอ็ดปุ๊บไอ้เหี้ย แล้วก็มีอีกวันหนึ่ง
อ่ะ
ถัดถัดมาไม่กี่วันเนี่ยแหละกูว่าเออเออคงไม่มีอะไรแล้วว่าเรามีพ่อกงพ่อแก่อะไรอยู่บนห้องอยู่บนบ้าน
เออ ครับ
ปุ๊บไอ้บัวแฟนไอ้ปอน
อืม
เออแม่งก็เดินเดินที่เราไปเล่า อี พี นั้นอะอีกที่หนึ่งอะอีกห้องหนึ่ง
อ๋อนั่น
ชั้นสองชั้นสอง
นั่นคือ อี พี ที่ตะเพิ่มมา
เออใช่ใช่
อี พี ที่ตะเพิ่มมาเล่าก็คืออี
แล้วทีเนี้ย
พี ที่แล้วอ่ะ
เออ คือด้วยความวุ่นวายจากข้างล่างอ่ะปุ๊บเราก็เลย
อืม
ขึ้นไปเอาข้างบนแล้วไอเนี้ย
อืม
ช่วงท้องอยู่ไง
ครับ
ก็เดินขึ้นไปดู เดินขึ้นไปปุ๊บแม่งมองขึ้นไปชั้นสาม
อ๋อตรงบันไดที่มันจะกระ
ตรงบันไดที่ที่กูบอกว่าประตูมันเปิดปิดอ่ะ
อ๋อที่อ๋อนั่นประตูบันไดเหรอนะ
เออประตูบันได
อ๋ออ่ะ
เออ แม่งมองแล้วเห็น
เดินก็ไม่มองทำไมอ่ะ
ไม่มันเหมือนแบบจังหวะเดินขึ้นไปแล้วมองมันเห็นเหมือนมีคนอ่ะยืนอยู่ข้างบนซึ่งเวลานั้นอ่ะ มันนอนคือเขานอนกันหมดแล้วอ่ะแต่มันเห็นว่ามันมีคนยืนอยู่ประตูข้างบน
ยืนเฉยๆเลยเหรอ
ใช่แต่มันบอกว่าเออก็คงไม่มีอะไรเขาเขามองแล้วก็แบบไม่กล้าเข้ามาเหมือนไม่ยุ่งอ่ะมีกูอยู่เขาก็ไม่ยุ่งอ่ะ
อืม อ๋อ
เออกูก็เลยคิดว่าเอออาจจะไม่เจ้าที่ก็น่าจะพ่อแก่ข้างบน
อ๋อ
เออแล้วมีวันก่อนที่
วันก่อนอีกเหรอ
วันก่อนเลยอาบน้ำอยู่เวลาอาบน้ำกูจะชอบเอามือถือเข้าไปฟังเพลงหรือนั่งดูคลิปดูอะไร
อ่าแต่สไตล์คุณ
เออก็เปิดไว้ปุ๊บแล้วก็อาบน้ำปุ๊บปุ๊บ คือถ้าเครื่องเก่าเรายังเชื่อว่าเออมันรวนแต่เนี้ย ไอโฟน สิบสามอ่ะเพิ่งซื้อมาไม่นานอ่ะ
เออ ไอโฟน สิบสามเลยละเออใหม่
ก็วางไว้อยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ๆแม่งแบบเปลี่ยนด้วย
ๆอืม
ดูคอนเทนต์นี้อยู่อยู่ๆแม่งเปลี่ยนคอนเทนต์เอง
เออ เออ
คือเหมือนว่าเปลี่ยนคลิปเองอ่ะปุ๊บ
เออปุ๊บ
มันก็อาจจะแบบน้ำกระเด็นไปโดนหรืออะไรนะ
อ๋อแล้วมันอาจจะ
เออแต่เนี้ยคือแม่งแบบ
งี้
อยู่ๆแม่งดับไปครึบ
อ่ะ
เนี่ยปุ๊บ
แล้วมันยังเล่นอยู่ไหม
ไม่เล่นไม่เล่นคือเหมือนแบบมีคนไปกดกึ๊บปุ๊บเอ้ย
อ๋อมันดับแล้วเสียงก็เงียบ
เงียบจังวะเพราะจังหวะนั้นมันแบบจังหวะสะบัดน้ำแบบเช็ดหน้าเช็ดอะไร
อ๋อพอดีอ๋อ
เออ กูเอื้อมไปดูไอ้เหี้ยหน้าจอแห้งหมดเลย
คลิปไม่มีหยด
กิ๊บ ไม่มีสักหยด
โอ้โห
เออนี่เพิ่งเจอไม่กี่วันเลย
เหรอ
เออ
เฮ้ยลองไหมคุณลองเอาไปวาง <laughs> แล้วตะกุจ่อเลยอ่ะเอากล้องจ่อเลยอ่ะมันจะกระดิกไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณลองอาบน้ำจริงเลยอ่ะ
เออ